คุณหมอใดเข้ามานี่ชื่อว่างใดครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ไอ้เจ้าเงินกาฬสินธุ์ครับ
เงินกาฬสินธุ์
ครับผม
ครับเงินกาฬสินธุ์เพิ่นเป็นควายสายใดครับ
ไอ้พ่อเพิ่นเป็นป๋าเงินอุทัยครับ ส่วนแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับแม่ปูเป้ครับ
ครับ แม่ปูเป้สายเพชรอุดร
ครับผม
บวกกับเงินอุทัย
ครับ
โอ้ยลงโตทั้ง ทางพ่อทางแม่นะครับทั้งเงินอุทัยนะครับทั้งเพชรอุดรนะครับ ถ้าปกติถ้า พี่น้องเพิ่นผสมเทียมติดยากมันเกิดจากอีหยังครับในการจับสัตว์หรือเกิดจากอีหยังแน่
ส่วนหลายจับสัตว์บ่ค่อยได้ครับ
จับสัตว์บ่ตรง
แม่นครับ จับสัตว์บ่ตรงกับอีกอย่างหนึ่งย้านควายของลงก่อน ฟ้าวเอิ้นหมอไปเซิงก็เลยบ่ค่อยติดครับส่วนหลายควายมันสิไข่ตกช้าจักหน่อย
ครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
ชื่อน้องของขวัญครับ
ของขวัญ
ครับ
นะครับอุ้ยคิงนะครับ ยาวอาดหลาดเลยนะครับเพื่อเป็นลูกผู้ใดครับตัวนี้
เป็นลูกไอ้เบิ่มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ครับแม่เพิ่นสายปานสุรินทร์ครับ
แม่เป็นสายปานสุรินทร์นะครับยาวบวกยาวครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นได้ยักปีแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้2 ปีเต็มครับ
2 ปีพอดีนะครับ
ครับ
จังตัวนี้พี่น้องเขามายามเขามาจีบหลายบ่ครับ
กับมีมาอยู่ครับ <laughs> ครับมีมาอยู่ครับ
มีมาเรื่อยๆแสดงว่าพวกท่านได้ตรงกัน
แม่นครับราคาบ้านได้ตรงกันครับ
ครับผมขันมักลังไม่ครับผม
<laughs>
คุณหมอเลี้ยงไปเรื่อยๆครับแห้งเลี้ยงแห้งงามเพิ่นว่า เพิ่นชื่อว่าไงครับตัวนี้
ครับดุดเพชรครับ
ดุดเพชรเจ้าดุดเพชรนะครับ
ครับผม ครับ
เจ้าดุดเพชรเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้10 เดือน10 เดือนกับอีก2 มื้อครับ
10 เดือน
ครับ
10 เดือนเต็ม
ครับ
สาวสวยสีชมพูนะครับตัวนี้เป็นควายเผือกสาวน้อยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่าไงครับ
ชื่อน้องข้าวสวยครับ
ข้าวสวย เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกสาวแก้วฟ้า
แม่นครับ
โอ้ยคือรอยดีนะครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับคุณหมอ
ได้10 เดือนกว่าครับ
10 เดือนกลัว
ครับ
โอ้ จุดเด่นคุณหมอมองไหนครับควายตัวนี้
ผมว่ามันลอยดีครับแข้งขามันยาวดี
ครับ
ครับ ก็เป็นตาปั้นอยู่ครับเป็นตา ผมว่าน่าจะสูงอยู่ดอก
ครับเป็นแต่สูงยาวดีเนาะ
เพราะว่าแม่เพิ่นก็ ครับแม่เพิ่นก็144ได้อยู่ดอกครับ
ครับ
แล้วก็บวกกับแก้วฟ้าก็เพิ่นให้ลูกสูง100อยู่แล้วก็ผมว่า150น่าสิไปฮอดอยู่มั้งควายน้อยตัวนี้
ครับ ยาควายยาวัวตาพระรามช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาประสาทน้ำนมตาพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควายยาบำรุงครรภ์ตาพระรามช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้องเซฟฟาร์มสเปรย์ม่วงฉีดพ่นบาดแผลวัวควายหายรวดเร็วทันใจ สวัสดีพี่น้องคนฮักควายนะครับมื้อนี้นายฮ้อย100ล้านนะครับ อยู่ที่อำเภอกมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาเบิงพ่อพันธุ์ของหมอตุ้มนะครับมื้อนี้หมอตุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม คุณหมอฟาร์มเฮาชื่อฟาร์มว่าไงครับ
ไอโยธนัทฟาร์มครับควายงามเมืองน้ำดำครับผม
ครับผมพิกัดอยู่ไสครับ
อยู่ตั้งอยู่บ้านบ่อ ไอตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรฟาร์มเฮา
ไอเบอร์โทร 065-676-8067 ครับ
ครับ อยู่ฟาร์มเฮานี่เลี้ยงควายเนาะ
ครับผม
เป็นฟาร์มควายนะครับ ควายทั้งหมดตอนนี้ประมาณจักโตครับ
ประมาณ5ตัวครับ
ประมาณ5โต
ครับ
แล้วก็จะมีพ่อพันธุ์ตัวหนึง
ครับ
ครับ ปกติคุณหมอเป็นหมอผสมเทียมงัวควายเฮานี่แหละ
แม่นแม่นครับ
ครับผม จะเขตทางบ้านเฮาก็จะรู้จักกันดีใช้บริการกันอยู่ประจำนะครับ ตอนนี้คุณหมอได้พ่อพันธุ์เข้ามาตัวใหม่นะครับ จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่าพี่น้องทางบ้านเฮาก็ประสบปัญหาการผสมแม่ควายกะ ตอนนี้ก็เลยมีตัวเลือกทั้งผสมจริงผสมเทียมให้พี่น้อง
แม่นครับ
นะครับกะตอนนี้คุณหมอได้เข้ามานี่ชื่อว่าไงครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ไอเจ้าเงินกาฬสินธุ์ครับ
เงินกาฬสินธุ์
ครับผม
ครับ เงินกาฬสินธุ์เพิ่นเป็นควายสายใดครับ
ไอพ่อเพิ่นเป็นป๋าเงินอุทัยครับ
ครับ
ส่วนแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับ แม่ปูเป้ครับ
แม่ปูเป้สายเพชรอุดร
ครับผม
บวกกับเงินอุทัย
ครับ
โอ้ยลงโตทั้งทางพ่อทางแม่นะครับ ทั้งเงินอุทัยนะครับ ทั้งเพชรอุดรนะครับ ได้เขามาโดนไหมครับตัวนี้
ประมาณเดือนกว่าครับพี่เพิ่งเอาเขามาครับ
สดๆเลยประมาณเดือนกว่า
ครับ
คุณหมอมักอหย่างในควายตัวนี้ครับ ที่ตัดสินใจเอาเขามาเป็นพ่อพันธุ์
ไอสายเลือดเพิ่นมันชัดเจนดีครับกับไอมันเป็นสายอุทัยบวกกับไอสายอีสานสายเพชรอุดรเฮาก็เลย คิดว่ามันน่าจะเอามาใส่กับควายสายพัฒนาแถวบ้านเฮาได้ดีครับเพราะว่าเรื่องข้อเรื่องกระดูกแข้งขาพวกหนาเขาพวกเนี้ยมันก็ออกมาทั้งเป็นควายสมัยใหม่อยู่
ครับ
ก็เลยว่าเอามาทับน้ำบ้านเอามาซอยพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ผสมติดยากนะครับหลายๆตัวบางเทื่อผสมเทียมมันก็คือยังมาล่ะครับ จับสัตว์จับหยังบ่ได้มันก็บ่ติด
ครับ
ก็มีทางเลือกให้อีกทางหนึงก็คือผสมจริง
ผสมจริง
ครับผม
เบิ่งหน้าเพิ่นครับ พี่น้อง คือทั้งเพชรอุดรทั้งเงินอุทัยรวมๆกันทั้งโตทั้งหน้าทั้งคิงเพิ่นนะครับ นี่ครับ เพิ่นได้ประมาณจักปีแล้วครับตัวนี้
3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่ง
ครับ
จุดเด่นเพิ่นเลยคือเรื่องอัตราการแลกเนื้อ
<laughs> ครับ
คือแบบถ้าสมมุติผสมควายพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
ครับ
แม่ประมาณ130กว่า140กว่าคือมันจะให้เนื้อดีแล้วก็โครงสร้างมาทางเงินอุทัยพร้อมนะครับ เบิ่งหางมันครับพี่น้องโอ้ยหางงามนะครับไข่ดีนะครับ
เป็นควายที่หนาเลย
ครับ
เลยล่ะครับ
ถ้าพี่น้องสนใจอยากผสมนี่ คุณหมอผสมแบบใดครับ
ไอ้ผมค่าผสมคิดแค่2,000 บาทครับ
2,000 บาท
แม่นครับเอาจนติดพุ่นละครับ <laughs> แม่นครับ
ผสมจนขี้คร้านพุ่นละ <laughs> แต่ว่าคันผสมจริงกันบ่มีปัญหาเพราะว่าคุณหมอมีเครื่องอัลตราซาวด์พร้อม
ครับผม
เช็คแม่สัตว์
เช็ค แม่นครับเช็ค
แม่ควายก่อนผสมได้ว่ามีปัญหาบ่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับแล้วก็ถ้าอยากเอามาฝากเฮ็ดโครงการฝากท้องก็ฝากได้ครับ
นะครับ ครับ
มีรับคือกันครับ
รับฝาก
แม่นครับ
ผสมอาจจะจับสัตว์บ่เก่งจับสัตว์บ่ทันได้เป็นเนาะพี่น้องหรือว่าผสมมันขึ้นรอบยาวเฮาก็เอามาฝากโครงการคิดแบบใดครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ผมคิดค่าเลี้ยงก็ช่วงนี้ก็มื้อละ200ครับ
ค่าผสมปกติ 2,000
ครับค่าผสมปกติครับ ถ้าผสมกับปลากับลูกไอ้ปลาเงินตัวนี้ก็เงินกาฬสินธุ์ก็2,000ค่าผสม แล้วก็ค่าฝากก็วันละ200
ครับ ค่าฝาก 200
ครับค่าตรวจค่าหยังผมบ่คิดนำ
ครับค่าตรวจเฮาตรวจให้เลย
แม่นครับ
เว้นแต่รักษา
แม่นครับ รักษากรณีว่ามีรักษาก็คิดค่าอยู่ค่ายาอยู่ครับ
คิดค่ายาปกติเพราะว่าอยู่ควายมาอยู่ฟาร์มเฮาแล้วเฮาบ่มีค่าเดินทางแล้ว
ครับผม แม่นครับ
บ่ได้เดินทางไปหาพี่น้องนำคอกนำฟาร์มก็ถือว่ามีแต่ค่ายาปกติ
ครับ แม่นครับ ครับ
นะครับจะช่วยกันแก้ปัญหาในการผสมติดยากหรือว่าจับสัตว์บ่เป็นนะครับ
ครับ
ตัวนี้ 2,000 บาทนะครับค่าผสมเอายุนติดนะครับพี่น้อง ฝากหมอตุ้มนี่คิด200 บาท ฝาก3มื้อ5มื้อก่อนเป็นสัตว์ก็ได้ ฝากเป็นเดือน2เดือนก็ได้นะครับ
ครับ ฝากระยะสั้นก็ได้ครับ
ระยะสั้นระยะยาวหรือเอาจนติดก็
ครับได้ครับ
คุยกันไปเรื่อยๆปรึกษากันไปนะครับ
ยินดีลูก
ถ้าผสมเทียมจะเอามาฝากได้ไหมครับ
ได้ครับ พ่อพันธุ์ก็แล้วแต่พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์ก็คือพ่อพันธุ์ที่น้องเข้ามักนี่แหละในตลาดทั่วไป
ราคา แม่นครับ มีเกื
มีเกือบทุกตัว
อบทุกตัวครับ
มีเกือบทุกตัว
ครับผม
อาจจะเช็คกับคุณหมอก่อนว่ามีพ่อพันธุ์
แม่นครับ
ตัวนี้บ่
ครับ
ครับ ถ้ามีก็เอามาฝากผสมในช่วงที่เป็นสัตว์อัลตราซาวด์พร้อม
ครับ
นะครับอัลตราซาวด์เช็ค ถ้าปกติถ้าพี่น้องเพิ่นผสมเทียมติดยากมันเกิดจากอีหยังครับในการจับสัตว์หรือเกิดจากอีหยังแหน่
ส่วนหลายจับสัตว์บ่ค่อยได้ครับ
จับสัตว์บ่ตรง
แม่นครับ จับสัตว์บ่ตรงก็อีกอย่างหนึ่งย้านควายของลงก่อนฟ้าวเอิ้นหมอไปเซิง <laughs> ก็เลยบ่ค่อยติดครับส่วนหลายควายมันสิไข่ตกช้าจักหน่อย
ครับ จะรอให้ไข่ตกจังเหมาะกับการผสมเทียม
พุ่นล่ะครับแปเกือบๆตกเกือบจะลงพุ่นล่ะครับจังผมว่า
ครับปกติประมาณจักชั่วโมงครับถ้าเพิ่นนับอีหลี
ไอ้ถ้าติดดีๆก็ช่วงหลัง24ชั่วโมงไปครับ
ครับ
ก็ประมาณบ่เกิน36ประมาณนี้ครับ
แต่ส่วนหลายพี่น้องบ่รู้ไปเห็นตอนใดมันเป็นสัตว์แล้ว
แม่นครับ
ก็เลยนับกันบ่ถูก
แม่นแม่นครับ
แต่คันอยู่กับคุณหมอคุณหมออาจจะทราบได้ว่าไข่ตกหรือยังแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับพี่น้องก็ลองปรึกษาคุณหมอเบิ่งได้นะครับเขตทางกาฬสินธุ์นะครับหรือว่าทางไกลก็ตามแต่เนาะ
ครับ
คันอยากเอาเขามาฝากผสมโตนะครับอยากผสมเทียมในเขตที่ซอยกันผสมจังแม่อยู่ในฟาร์มเฮาก็มีฝากผสมเทียม
แม่นแม่นครับมีเหลืออยู่แม่หนึ่งครับเป็นแม่จับครับเอามาฝากผสม
มีเขตมาฝากนำ ประมาณจักมื้อครับมาอยู่
2 อาทิตย์ครับ
2อาทิตย์
แม่นครับ
ช่วงหลังจากเป็นสัตว์รอบนั้นแล้ว
แม่นครับ
สักพักหนึ่งเพิ่นก็เอามารอเป็นสัตว์อีกรอบนึง
แม่นครับ
กับผสม
ครับ
ไข่ตกผสมเสร็จก็ส่งกลับ
แม่นครับ
ก็คิดค่าฝากมื้อละ 200ค่าผสมแล้วแต่พ่อพันธุ์
ครับ แล้วแต่พ่อพันธุ์ครับ
น้ำเชื้อแต่ละโตก็ บ่ซ้ำกัน
ครับผม
ก็คุยราคาเรื่องน้ำเชื้อก่อนก็ได้ครับ ก็น้ำเชื้อก็ตามค่าผสมทั่วไปเนาะ
แม่นแม่นครับ
แค่คิดค่าฝากเพิ่มมื้อละ200นะครับสำคัญก็คือ รอบไข่ตกรอบเป็นสัตว์อีหยังคุณหมอจะเช็คให้
แม่นครับ
ครับผม นี่ครับอีกพ่อพันธุ์อีกตัวนึงนำนะครับพี่น้องเจ้า เงินกาฬสินธุ์นะครับ ถือว่าเป็นลูก เงินอุทัยบวกกับเพชรอุดรนะครับถือว่า น่าจะตอบโจทย์พี่น้องบ้านเฮาเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
ถ้าชื่นชอบนะครับ โทรมาหาคุณหมอได้นะครับคุณหมอฝากเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
ไอเบอร์โทร065-676-8067ครับ
ครับ
ชื่อตุ่มครับผม
ครับหมอตุ้มนะครับ
ครับ Facebook กะโยธนัทฟาร์มควายงามเมืองน้ำดำครับไอ้ตุ่มครับลงท้าย
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะพาชม ควายสาวสวยๆนะครับคุณหมอนะครับ
ครับ
ครับนี่ก็จะเป็นสาวสวยนะครับประจำฟาร์มคุณหมอนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
ชื่อน้องของขวัญครับ
ของขวัญ
ครับ
นะครับอุ้ยคิงนะครับ ยาวอาดหลาดเลยนะครับเพื่อเป็นลูกผู้ใดครับตัวนี้
เป็นลูกไอ้เบิ่มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ครับแม่เพิ่นสายปานสุรินทร์ครับ
แม่เป็นสายปานสุรินทร์นะครับยาวบวกยาวครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นได้ยักปีแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้2 ปีเต็มครับ
2 ปีพอดีนะครับ
ครับ
ได้ไปสนามประกวดป่ะครับคุณหมองามๆบางสิ
ไปเยอะครับไปเพิ่นไปได้รองแชมป์จูเนียร์อยู่งานเมืองเต่าสารคาม ครับได้ที่2
ได้รองแชมป์รุ่นจูเนียร์
แม่นครับแล้วก็มาได้ที่1อยู่ งานกาฬสินธุ์ภายในมหันนี่
ครับ
ครับรุ่นจูเนียร์คือกัน
ครับ
ครับ
ก็คือติดรางวัลทั้งสองสนามเลย
แม่นครับ <laughs> แล้วก็ได้รีเสิร์ฟแกรนด์แชมป์นำ
ครับ เดลี่เสิร์ฟพร้อม
<laughs> แม่นอยู่งานกาฬสินธุ์งานภายในครับ
ครับ โอ้ นี่ครับเป็นตัวสางซื้อเลยตัวนี้
<laughs>
ของขวัญนะครับ คุณหมอได้เขามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ผมเอาเขามาตั้งแต่11เดือนครับ
ยานมเขามาเลย
ครับ
จุดเด่นเพิ่นตอนน้อยๆเพิ่นเป็นแบบนี้บ่ครับหรือว่าเป็นทรงไหน
ไอ้จุดเด่นคือกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ
ครับ
แม่นกับดอกเขาเพิ่นเปิดหน้าคือจั่งตัวผู้นี่ล่ะ
ตอนน้อยๆ
แม่นๆครับตอนที่ไปเห็นไปมัก
ครับ
เพราะว่ามันใหญ่มาตั้งแต่น้อยครับก็เลย เขาเจ้าผสมกันไว้แล้วไปเฮ็ดสัญญากันไว้ตั้งแต่ได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
<laughs> เซ็นสัญญากันเลย
ครับ
ครับบัดนี้ผมก็เลยไปขอแบ่งมาอีกเทื่อหนึ่ง
มักหลายเนาะ ครับ
ครับ
นี่ครับของขวัญนะครับลูกสาวเบิ้มนะครับตัวนี้ ของดีเมืองกาฬสินธุ์นะครับเป็นสาวสวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ประมาณ140กว่าๆครับ43 44ประมาณนี้แหละครับ
140กว่านะครับ2ปีเต็มนะครับจุดเด่นเพิ่นปัจจุบันเป็นไงครับ
กะความหนาความลึกของลำตัวครับ
ครับ
ครับ
นี่ครับคิงดีนะครับคิงดี เพิ่งทางถ่ายอุ้ยหางนะครับหางยาวนะครับ หางโดกหางยาวเลยนะครับเป็น สไตล์ควายงามมากเต็มๆเลย นะครับ จังถ้าเป็นคุณหมอเนาะคุณหมอผสมเทียมอยู่แล้ว ถ้าสมมติเรามีควายสาวงามๆสีในใจคุณหมอคุณหมอ มักพ่อพันธุ์แบบใดครับถ้าจะเอาเขามาปรับ
ไอ้ผมอยากเติมเรื่องความสูงกับกระดูก
ครับ
ครับแล้วกับอีกอย่างหนึ่งคือช่วง ข้อขาเพิ่นบ่ค่อยตรงบ่ค่อยนี่ปานใดอยากได้พวกที่มันเล็บใหญ่ๆหนาๆข้อขาแข็งๆใส่จักหน่อยครับ
ครับ อันนี้ที่เขามองในพ่อพันธุ์
แม่นครับอยากเอาพ่อพันธุ์ประมาณนั้นล่ะครับมาใส่เพิ่น
ครับ เอามาแก้จุดเป็นจุดเลย
แม่นครับ
ที่เหลือเพิ่นครบแล้ว
<laughs> ครับ
มีครบแล้วนะครับ นี่ครับในมุมมองของ หมอผสมเทียมนะครับ จังตัวนี้พี่น้องเขามายามเขามาจีบหลายบ่ครับ
ก็มีมาอยู่ครับ <laughs> ครับมีมาอยู่ครับ
มีมาเรื่อยๆแสดงว่าบ่ทันได้ตรงกัน
แม่นครับราคาบ่ทันได้ตรงกันครับ
ครับผมคันมักหลังไมค์ครับผม
<laughs>
คุณหมอเลี้ยงไปเรื่อยๆครับแห้งเลี้ยงแห้งงามเพิ่นว่า แต่ว่าคันมักคันตรงกันก็พร้อม คุยกันเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคันอยากชมของงามนะครับ บ่ได้ซื้อกันก็เข้ามาเบิ่งครับเข้ามากินน้ำเย็นๆนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผมคุณหมอเอา ออกมาโชว์ตัวนี้ เป็นตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้
ตัวผู้ครับพี่
ตัวผู้
ครับ
เพิ่นชื่อว่าไงครับตัวนี้
ครับดุจเพชรครับ
ดุจเพชรเจ้าดุจเพชรนะครับ
ครับผม ครับ
เจ้าดุจเพชรเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้10เดือน10เดือนกับอีก2มื้อครับ
10 เดือน
ครับ
10 เดือนเต็ม
ครับ
10 เดือนนี่เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกไอ้ ไอเสี่ยทองคำครับควายนาคาเฟ่เป็นหลานแสนอุทัยครับ
อ๋อ เป็นลูก ทองคำนะครับ
ครับ
ทองคำเป็นลูกแสนอุทัย
ครับ
นะครับแม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เพิ่นบ่รู้จักสายครับ <laughs> ออกจากคอกของไอ้หมอโจยันตการฟาร์มครับ
อ๋อได้มาจากหมอโจ
ครับผม
นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่เพิ่น148ครับ
แม่เพิ่นเป็นควาย สูงนะครับแต่ว่าเฮาบ่ฮู้สาย
ครับ
148ก็น้ำบานเฮานี่ก็ใหญ่เติบนึงแล้ว
<laughs> ใหญ่ๆอยู่ครับ
เติบนึงแล้วครับพี่น้องแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ลูกทองคำ
ครับ
10 เดือนเต็มโอ้ยแข้งขานะครับพี่น้องโครงสร้าง คุณหมอคิดยังไงครับที่นำ ตัวนี้เข้ามา
ไอ้ ผมไปเห็นเพิ่นตอนผมไปซื้อตัวนี้
ครับ
ไอ้ตัวของขวัญนะครับ
ครับ
ครับอยู่คอกเดียวกันเพิ่นนี่คลอดได้ บ่ทันโดนดอกไปมักดอกเขามักกระดูกแข้งขาเพิ่นออกแต่น้อย ครับก็เลยคิดว่าอยากลองเอามาจับมาปั้นเบิ่งครับ
ครับ
ครับ <laughs>
ลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง
แม่นครับ
เสียไอ้หมอโจผสมไว้
แม่นครับ
หมอโจผสมไว้ก็ ถือว่าออกมาดีก็สะดุดตาเขาเลย
ครับ
นะครับเจ้าดุจเพชรนะครับ กอนาคตก็ ลองแต่งไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆลองเบิ่งนะครับ
แม่นแม่นครับ
ด้วยโครงสร้างนะครับดอกเขาหน้าตาเพิ่น สมัยใหม่เนาะ
ครับผม
สมัยใหม่นะครับเบิ่งหน้าตาวงเขาเพิ่น นี่ครับโอ้ หนุ่มหน่อยนะครับเพิ่ง10 เดือนนะครับ หรือถ้าพี่น้องอยาก ปั้นนี่คุณหมอปั้นบ่ครับคันบี้จังซี่
ก็มาคุยกันเบิ่งครับ
ลองมาคุยกันเบิ่งเนาะ
ครับผม ถ้ามักนำก็แบ่งปันให้ได้อยู่ครับ
คุณหมอ ครับคุณหมอก็เพิ่งเอาเขามาบ่ทันได้โดนนะครับ
ประมาณ2 เดือนครับ
ประมาณ2 เดือน
ครับ
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วพี่น้องมักก็เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ
ครับ
เป็นควาย ร้อยดีนะครับแข้งขาดีนะครับลำโตยาวนะครับ หน้าเขาทันสมัยนะครับสมัยใหม่ คันอยากเข้ามาชมตัวจริงก็ พิกัดอยู่ไสวะครับ
ไอ้ บ้านบ่อครับตำบลธัญญา ไอ้อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม ครับผมนี่ก็หนึ่ง สาวสวยสีชมพูนะครับตัวนี้เป็นควายเผือกสาวน้อยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อน้องข้าวสวยครับ
ข้าวสวย เพื่อนเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกสาวแก้วฟ้า
แม่นครับ
โอ้ยคือรอยดีนะครับเพื่อนได้ยักเดือนแล้วครับคุณหมอ
ได้10 เดือนกว่าครับ
10 เดือนกลัว
ครับ
โอ้ ของดีอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
เดี๋ยว
ข้าวสวยนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับ10 เดือนกว่า
130บวกอยู่ครับ
130บวกบวกดูนะครับ ถือว่าเป็นควายสาวน้อยที่ ผมว่าก็โครงสร้างดีนะครับพี่น้องขาหลายนะครับ ตัวนี้มาจากทางไหนครับ
ตัวนี้เป็นของหมอโจเยี่ยมตะการฟาร์มครับ
ของหมอโจนะครับ
ครับเอาเพิ่นเอามาฝากเลี้ยง
เอามาฝากเลี้ยงไว้นำกันนะครับทีมงานเดียวกัน
ครับ ครับ
จะ ถือว่าเป็นของดีเลยครับตัวนี้ หนาปั้นนะครับหมอโจบอกว่าเดี๋ยวให้คุณหมอ ปั้นให้ยักหน่อยนะครับ
ครับ
จุดเด่นคุณหมอมองไหนครับควายตัวนี้
ผมว่ามันลอยดีครับแข้งขามันยาวดี
ครับ
ครับ ก็เป็นตาปั้นอยู่ครับเป็นตา ผมว่าน่าจะสูงอยู่ดอก
ครับเป็นแต่สูงยาวดีเนาะ
เพราะว่าแม่เพิ่นก็ ครับแม่เพิ่นก็144ได้อยู่ดอกครับ
ครับ
แล้วก็บวกกับแก้วฟ้าก็เพิ่นให้ลูกสูงร้อยอยู่แล้วก็ผมว่า150น่าสิไปฮอดอยู่มั้งควายน้อยตัวนี้
ครับ มองเขามองภาพจังซั่นเนาะ
ครับ
มุมมองเขามองจังซั่นก็คือตามเขาเห็นนะครับพี่น้อง
ครับ
ควายสาวน้อยนะครับยืนยกดีนะครับจะแข้งขาดีนะครับดีเบิดนะครับ จะล่อนำเลี้ยงเข้าไปกับ พันธุกรรมเขาทำงานร่วมกันเบิ่งออกมาอนาคต สิเป็นแบบใดนะครับแม่เพิ่นอยู่กับหมอโจเนาะตัวนี้
แม่นครับ
หมอโจผสมเองอยู่คอก
อยู่คอกครับ
ครับ
แม่นตอนนี้แม่เพิ่นท้องไอ้โก้เมืองเพชร
แม่เพิ่นเป็นควายดำหรือควายดอนครับ
ควายดอนครับ
อ๋อแม่ควายดอนสูงประมาณ 144 ก็ถือว่าเป็น
ครับ 144ครับ ครับ ยอดหลักจะ ตื่น
เบอร์งามๆนะครับควายแม่ดอนนะครับ นี่ครับยังบ่ทันได้เป็นปานใดนะครับควายน้อยๆอยู่นะครับ ถ้า มักกะ เขามาเล่นเขามาเบิ่งกับคุณหมอนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวดีอีกตัวหนึ่งในสายควายเผือก นะครับ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เข้ามายามคุณหมอตุ้มนะครับก็พาชมควายในคอกเฮานะครับชมพ่อพันธุ์นะครับอยากให้คุณหมอฝากฟาร์มเฮากับพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงควายเฮาหน่อยครับ
ครับผมไอ้ฟาร์มโยธนาฟาร์มนะครับ ควายงามเมืองน้ำดำนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านบ่อตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ช่องทางติดต่อทาง Facebook ผมก็โยธนัทฟาร์มควายงามเมืองน้ำดำแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ065-676-8067ครับชื่อตุ้มครับผม
ครับผมโครงการมีหยังแน่ครับอยู่ในฟาร์มเฮา
โครงการก็มีรับผสมจริงผสมเทียมครับ พ่อพันธุ์ก็เอาใส่กับเงินกาฬสินธุ์ก็ได้หรือว่าอยากได้พ่ออื่นก็สามารถเลือกได้ครับมีหลายตัวอยู่ครับ
ครับผมก็มี ปัญหามีเรื่องอยากสอบถามคุณหมอก็โทรมาปรึกษากันได้เนาะ
ได้ครับผม
ครับผม
ยินดีครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอตุ้มหลายๆครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ